คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ ท่อง7 คำ มนต์แก้ไข้ และมนต์แคล้วคลาด สวัสดีครับท่านผู้ชม มนต์บทนี้คนโบราณใช้เสกข้าวบ้าง เสกน้ำให้คนป่วยกินบ้าง เสกยานี้ก็หมายถึงเขาเสกประเภทยาฝุ่น ยาสมุนไพรนะ ที่คนสมัยก่อนเขาใช้กัน รักษาคนป่วยโดยทั่วไปนั่นแหละครับ และมนต์บทนี้ก็เชื่อว่ามีเพื่อการรักษาอาการป่วยไข้ไม่สบาย ไม่ว่าจะป่วยด้วยโรคอะไร เชื่อว่าถ้าไม่หายโดยไว ก็จะอาการดีขึ้นตามลำดับ ท่านว่าแบบนั้นนะ หากใครจะลองมีเอาไว้อาจเป็นตัวช่วยในเวลาที่ไร้ทางเลือกจริงๆก็เป็นได้ ท่านให้ตั้งจิตอธิษฐานถึงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยังกินจิ ปะหุรังวา จะท่องกี่จบก็ได้นะ ถ้าใครไม่ทัน รบกวนกดหยุดคลิป แล้วจดก็ได้นะครับ กดลงไปหยุดคลิปค้างเอาไว้ เราก็จดเอานั่นแหละ เอาไว้เสกอาหารเวลาคนป่วยไข้ไม่สบาย ลองดูเผื่อจะดีขึ้นก็ได้ เรามียาอยู่แล้วจะเสกเพิ่มก็ได้ มีมนต์แก้ไข้แล้วก็ต้องมีมนต์กันเจ็บไข้ อันนี้เขาไม่ได้มีไว้เสกอาหารนะ มนต์บทนี้ครูบาอาจารย์ท่านมีไว้เสกหินแห่นะ ภาษาอีสานเรียกว่าหินแห่ก็คือหินลูกแดงๆบนทางลูกรังนั่นแหละครับ ต่างจังหวัดน่าจะคุ้นเคยกันดี หินแห่นี่เนาะ เขาไม่ได้จำกัดขนาด เขาไม่ได้จำกัดปริมาณ แต่เขาหยิบเอามาไว้ บางครูก็จะจำกัดอยู่ที่ 7 เม็ด 9 เม็ด อะไรก็ว่าไปเนาะ หยิบเอามาไว้กับในมือ แล้วก็จะบริกรรมคาถา เขาจะปลุกเสกหินด้วยมนต์บทนี้นะ ปลุกเสกจนครบ 3 จบ 7 จบ ก็ได้ จากนั้นก็จะเอาไปวางตามซอกมุมของตัวบ้าน เชื่อว่าคนที่อาศัยอยู่นั้นจะไม่เจ็บไม่ป่วย เล็กๆน้อยๆอิดๆออดๆจะไม่มี ความเชื่ออีกอย่างก็คือ กันฟืนกันไฟได้ด้วย และยังเชื่อว่าวิญญาณร้ายจะไม่มาเกาะแกะ ทำคนในบ้านให้เจ็บป่วย อะไรประมาณนี้นะ ถือเป็นการป้องกันคนในครอบครัว คนในบ้านหลังนั้น แต่ว่าแบบนั้นก็ได้นะ บทคาถามีอยู่ว่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโนสังปังกะเตนะ ท่านว่าจะท่องกี่จบก็ได้นะ3 จบ 5 จบ 7 จบก็ตามใจ มนต์แคล้วคลาด มนต์แคล้วคลาดนี้ท่านว่าควรท่องบริกรรม3 จบหรือ7 จบก่อนจะเดินทางออกไปไหนมาไหน จะใกล้จะไกลจะ อะไรก็แล้วแต่ ถ้าคนเชื่อเขาก็จะ ท่องไว้ก่อนออกจากบ้าน ในกรณีที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอันตรายกับเราหรือเปล่าอันนั้นไม่แน่ใจนะแต่เราก็ท่องเอาไว้เพื่อว่า ให้สรรพสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย หลีกพ้นจากทางเรา หากเบื้องหน้ามีโจรผู้ร้ายหรืออันตรายสารพัด หรืออาจจะมีการทำร้ายร่างกายไม่ว่าจะทั้งทางตรงทางอ้อม ก็หมายความว่าเขาอาจจะทะเลาะกันเองเผลอๆเราไปอยู่ในวงล้อมตรงนั้นโดยไม่รู้ตัวอันนั้นก็เป็นคนละเรื่องนะ แต่ก็เชื่อว่าเราจะหลุดรอดพ้นภัยโดยง่ายดาย หากท่องคาถานี้ก่อนออกจากบ้านนะ ท่านให้ตั้งนะโม3 จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมพญาฝนให้หลีกกู โอมพญาฟ้าให้อยู่ในกำลัง ตนกูมีพระสังแวดล้อม สองอ้อมปูเถ่าเวียงเหล็ก ทางนี้กูสิลองป้องนี่กูสิไป โอมนะโมพุทธายะ สวาหะ จะกี่จบก็ได้นะเพื่อความมั่นใจเลยก็เชื่อว่าเราจะเดินทาง ไปรอดปลอดภัยทั้งไปและกลับ เคยมีครูท่านหนึ่งบอกว่า คาถาแคล้วคลาดห้ามท่องก่อนไปเก็บหนี้ เพราะจะไม่เจอลูกหนี้ ห้ามท่องก่อนไปออกหาปลา หรือล่าสัตว์ เพราะจะพลาดตลอดทาง ท่านว่า แต่หากหวังว่าจะให้หลุด ไม่ให้ถูกเลือก สิ่งนี้อาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้ ก็ไปคิดเอาเองแล้วกันว่าเราจะให้พลาด ในเรื่องไหน บางทีพูดตรงเกินไปมันอาจจะไม่ดีเนาะ ใครที่ไม่ทันรบกวนฟังซ้ำเพื่อความเข้าใจเนาะใครที่ไม่สนใจก็รบกวนป้ายหน้าข้ามผ่านก็ได้ไม่ต้องมาสนใจ หรือ หากคิดว่าคลิปเร็วเกินไป รบกวนกดหยุดคลิปแล้วจดเอาไว้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่เชื่อเราก็ไม่ว่ากันหรอกเพียงแค่ขอให้แยกแยะว่า สิ่งนี้เป็นเรื่องครั้งเมื่ออยู่ในยุคของคุณปู่ยังซ่าคุณย่ายังซิ่ง สมัยนั้นการเจ็บป่วยเขาจะเน้นไปที่หมอยาชาวบ้านใกล้ตัวเสียมากกว่าที่จะเลือกไปถึงมือหมอ ก็เพราะเนื่องจากสารพัดเหตุผลในยุคโบราณนั่นนะแล้วก็ในสมัยโบราณมนต์คาถาถือว่ามีส่วนเกี่ยวพันกับวิถีชีวิตชาวบ้านอย่างเลี่ยงไม่ได้จริงๆคนยุคนี้คงจินตนาการไม่ออกเท่าไหร่ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามไม่กดข้ามโฆษณา พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ